บายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาตามแนวทางหวยฮานอยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะ สำหรับฮานอยเนาะพี่น้อง ฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอย นอยพิเศษก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้เด่น 2 กับ 3 พี่น้อง บ่าวภูมิให้เด่น 2 กับ 3 เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ผลมันออกเนาะพี่น้อง ผลมันออกก็คือ 162 ข้างล่าง 15 พี่น้อง มาแต่ตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ตัวเด่นพี่น้อง นี่บ่าวภูมิให้เด่นที่ 2 ก็มา 2 เนาะ สำหรับนอยพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้อง ตามกันต่อเนาะ นอยปกติเด้อบัดนี้พี่น้อง นอยปกติ นี่เนาะ นอยปกติให้เด่น 1 กับ 2 พี่น้อง บาดนี้ผลมันออกแล้วพี่น้อง 980 ข้างล่าง 74 พี่น้อง ก็ถือว่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ปกตินี่หลุดเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ หลุดเนาะ สำหรับนอยปกติเนาะ บาดนี้มาตามกันต่อ VIP เด้อพี่น้อง VIP VIP นี่เนาะ VIP ให้เด่น 4 กับ 5 พี่น้อง บาดนี้ผลมันออกแล้วพี่น้อง 4 747 ข้างล่าง ข้างล่าง 51 พี่น้อง มาแต่ตัวเด่นพี่น้องนี่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ VIP เนาะนี่ บัดนี้ก็มาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับฮานอยมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยมื้ออื่น ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ตามกันต่อเนาะ นอยพิเศษก่อนเนาะพี่น้อง นอยพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางเนาะ นอยพิเศษก่อน นอยพิเศษพี่น้อง อันนี้นอยพิเศษเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ สำหรับนอยพิเศษเนาะ ให้เด่นเนาะ สายรูดสายวิ่งก็ไปรูดไปวิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ คือมื้อนี้เนาะ ให้เด่นที่ 2 ก็มาที่ 62 เนาะ นี่เนาะพี่น้อง สำหรับนอยพิเศษเนาะ ให้เด่นบนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เด่นเนาะ สำหรับนอยพิเศษ บ่าวภูมิให้เด่นที่ ให้เด่น 3 กับ 4 เด้อพี่น้องเด้อ นอยพิเศษมื้ออื่นเนาะ บ่าวภูมิให้เด่น 3 กับ 4 เด้อพี่น้อง สำหรับนอยพิเศษเนาะ ให้เด่น 3 กับ 4 เด่น 3 กับ 4 บัดนี้มาบ่าวภูมิสิจับคู่ให้เนาะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ 30 31 35 39 43 44 45 นี่คือนอยพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนอยพิเศษมื้ออื่นเนาะ นี่ตัวเด่นบ่าวภูมิให้เด่นไปที่ 3 เนาะ ให้เด่นไปที่ 4 เด้อพี่น้องนี่ บ่าวภูมิมัก 4 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนอยพิเศษเนาะ ไปกันต่อนอยปกติบัดนี้พี่น้อง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวภูมิย้ำอยู่เสมอเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้อง 6 กับ 7 เนาะ แนวทาง แนวทางนอยปกติเด้อพี่น้อง นอยปกติเนาะ ส่วนตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เด่นนอยปกติ บนล่างคือเก่าเนาะ เด่น ส่วนตัวเด่นเนาะ บ่าวภูมิให้เด่น 9 กับ 0 เด้อพี่น้อง นอยปกติเนาะ ให้เด่น 9 กับ 0 พี่น้อง มาบัดนี้บ่าวภูมิสิจับคู่ให้เนาะ 91 93 96 98 บัดนี้ 0 บัดนี้พี่น้อง 01 06 07 08 นี่เด้อพี่น้อง อันนี้นอยปกติเนาะ บ่าวภูมิให้เด่นไปที่ 9 เด้อพี่น้อง นี่ อ่ะ บัดนี้ตามกันต่อเนาะ VIP บัดนี้พี่น้อง สำหรับ VIP เด้อบัดนี้พี่น้อง ตามต่อ VIP พี่น้อง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้มันก็มาแต่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวภูมิเจาะบ่เข้าเนาะพี่น้อง บ่าวภูมิเจาะบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ นอย VIP ตัวนี้เนาะพี่น้อง VIP บนล่างคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เด่น ตัวเด่น VIP เนาะ บ่าวภูมิให้เด่นที่ ให้เด่น 4 กับ 5 เด้อพี่น้องเด้อ VIP เนาะ ให้เด่น 4 กับ 5 บ่าวภูมิให้เด่น 4 กับ 5 เนาะ จับคู่เลยพี่น้อง 5 บัดนี้พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ VIP เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่าวภูมิมัก 5 เด้อพี่น้อง มื้ออื่น บ่าวภูมิให้เด่นไปที่ 5 เนาะ นี่เนาะ ไผมักแนวทางของบ่าวภูมิก็แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ในท้ายคลิปนี้เนาะ บ่าวภูมิก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องปังๆ เด้อพี่น้อง แนวทางมื้ออื่นเด้อพี่น้องเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องปังๆ เนาะ มื้อนี้ก็มาแต่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเจาะบ่เข้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง